สวัสดีสบายดีพี่น้องมาคบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะเพื่อนๆมื้อนี้จะมา ทำเคล็ดลับก็คือ เขาเรียกว่า ทำการทำเคล็ดลับก็คือ แบบเด็กน้อยผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิเว้ามาเนาะว่า แบบลูกบ่เว้าบ่ปากเอาจังพี่น้องอายุสามขวบกว่าๆแล้ว เพิ่นบ่ทันเว้าเลยไปเจอผู้เฒ่าเพิ่นแนะนำมาว่า ให้ลองเอาจิ้มหมูหรือว่าฮีหมูนี่แหละเนาะมาเฮ็ดให้เพิ่นกินกับข้าวหรือว่าเฮ็ดได้ก็ได้ หรือจะทอดหรือจะต้มก็แล้วแต่ถนัดเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเคล็ดลับตัวนี้เผื่อว่าเขาพูด วันนี้แม่น้องไอติมก็เลยจัดไปพี่น้องไปตลาดไปถามเบิ่งเนาะเพราะว่า ตามที่เพิ่นแนะนำมาก็คือจะมีแบบเอาบอลใส่น้ำมาตบปากแน่ อันนี้บ่ทันเฮ็ดและเอากบตบปากก็เฮ็ดมาแล้วเนาะทุกคนก็ยังบ่ทันเว้า วันนี้ก็สิลองเบิ่งเขาว่าสูตรนี้ดีแท้แน่นอนเพิ่นว่านะที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า สิเป็นจังไดแหละ ว่าบ่ว่าเฮาก็เฮ็ดแล้วพี่น้องเพิ่นแนะนำมาก็ลองเบิ่งเนาะ ไปตอนเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง ทำความสะอาด เขาจะมีอัน แบบ ขนเขาเนาะเต็มอยู่สิเฮาก็เอาไปคนไฟก่อนเอาไปลนไฟก่อนปะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยทุกคน ไปมาเนาะพี่น้องเขาก็เอาลงมาคือว่าทำให้คนเพิ่น เบิดคนในอันเพิ่นเนี่ยนะ ให้คนเขาแบบไฟไหม้ออกเนาะเขาสิได้แบบ กินง่ายๆนะพี่น้อง ทำความสะอาด หลังจากเขาล่นให้คนเขาไหม้แล้วเขาก็ต้องเอาไปล้างน้ำนะทุกคน อันนี้แม่น้องไอติมว่าจะเอามาทอดเนาะเพราะลูกชายเพิ่น เพิ่นถนัดเรื่องกับแต่กินทอดๆพี่น้องทอดกรอบๆเขาก็เลยสิทำทอดเอา อันนี้ก็ในตลาดเพิ่นก็ ให้มาซื้อเพิ่นว่า บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ก็มาเบิ่งน้ำกันมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องในคลิปนี้เด้อ ถ้าว่าเพิ่นได้ผลจริงๆอาจจะมีคลิปต่อๆไปที่ต้องแจ้งให้พี่น้องได้ ฮู้นำกันเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็แนะนำให้ไปโรงเรียนกับไปโรงเรียนเลยพี่น้องไปโรงเรียนค่ะก็ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ หลังจากที่นั่นแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปล้างน้ำแล้วบัดนี้เขาสิทำการทอดเขามาเบิ่งวิธีต่อไปทุกคน ทำความสะอาดเนาะทุกคน ก็เอามาล้างน้ำแล้วก็เอามามักเกลือพี่น้อง มักเกลือคราวนี้เขาก็สิทอดเนาะ อันนี้ต้องทอดให้กรอบๆเพราะว่าคนกินเพิ่นมักกินแบบกรอบๆเนาะค่ะว่าเขาต้มหรือว่าจังใดเพิ่นอาจจะบ่กินให้เขา เอาคราวนี้เขาจะมาลงทอดเลยเด้อ